สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ ชอช้างแทรกเตอร์ครับ วันนี้พามาดูรถไถนะครับ คันนี้ก็ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ พี่ๆ จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เป็นใบมีดหน้ากับโรตารี่นะครับ ก็คันนี้เป็นรถ ตัวเดิมๆนะครับ มีเก็บล้อเก็บ อ่าพวกของเหลวให้นะครับ เก็บซีลตุ้มล้อเพลาตั้งครับ เป็นมาตรฐานเราอยู่แล้วนะครับ <coughs> เช็คคันหน้านะครับ รถสีเดิมนะ รถสีเดิม ย้ำว่ารถสีเดิมนะครับ รถสีเดิม นี่ค่ะดูกันนะครับ คันนี้ก็เป็นยางแท้ติดรถเลยนะ เป็นโอตานิทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เป็นโอตานิทั้งสี่เส้นเลย เป็นยางแท้ติดรถเลยนะครับ รถจะได้เป็นตัวปีหกสามนะครับ สติกเกอร์ก็จะใสๆอย่างนี้ รถใช้งานน้อยนะครับ คันนี้รถใช้งานน้อย รถใช้งานไม่เยอะ เครื่องแจ่มว้าวเลยครับพี่ๆ นี่เครื่องแจ่มๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ลองเข้ามาดูได้ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ลดหย่อนได้นะครับ ลดหย่อนได้นะครับ ลดหย่อนได้ นี่ลดหย่อนได้นะ นี่ครับ ใบมีดหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่ใบมีดหน้าประมาณนี้เลย นี่ครับ ใบมีดหน้าประมาณนี้เลย พวกซีลเพลาตั้งอะไรช้างเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ซีลเพลาตั้งผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับ รั่วซึมไม่มี เพราะว่ารถมันปีใหม่อยู่ครับ ห้าศูนย์ก็เป็นรถสี่สูบเครื่องทนอยู่แล้วนะครับ มีกระจกให้ใส่กระจกให้เบาะเดิมไม่มีขาดเลยนะครับ เบาะเดิมไม่มีขาด เบาะแท้ติดรถโรตารี่ก็ เปลี่ยนใบให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนใบให้ใหม่ทุกตัวเลย แล้วก็แต่งสวยทำสีแล้วก็เปลี่ยนฝาท้ายใหม่ ฝาท้ายตัวนี้ครับ เนี่ยฝาท้ายตัวเนี้ย เบิกแท้ศูนย์เลยนะครับ เบิกแท้ศูนย์เกือบหกพันอ่ะแล้วก็เปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้งานยาวๆนะ ส่วนชุดหลังชุดหลังก็จะมีตัวแขนกลางเปลี่ยนใหม่ อ่าโซ่ข้างเปลี่ยนใหม่หนึ่งข้างนะครับ สลักล็อกอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างนะเนี่ยสลักล็อกเก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ยอยมีนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ยอยมีให้ยอยเป็นยอยแท้ของ อ่าของโรตารี่เขาเลยที่ออกมาจากรถใหม่ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ไฟท้ายสองข้างไม่มีแตกนะ หลังคาเดิมไม่มีแตกครับ หลังคาเป็นหลังคาแท้อยู่เลย ติดรถป้ายแดงมา เดิมวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ชัตเทิลเดิมหมดนะครับ นี่เดิมๆมาเลยนะครับ ใครหารถ อุปกรณ์โรตารี่คันนี้คันที่สองนะครับ คันที่สองเนื้อตัวก็เดิมหมดนะ เนื้อตัวเดิมหมด ยาง ก็ได้อยู่นะ สวยสี่เส้นเลยครับ เหลือๆเลยนะ ยางหลังก็เหลือๆเลยนะครับ ยางหลังก็เหลือๆเลยนะครับ นี่ท่อนโครงท่อนคาร์ดคาร์ดปกตินะไม่ลื่นไม่หวานครับดีหมดเลยนะครับ คาร์ดปกติ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยสลักนะครับของเก่าขี้เหร่ ซื้อเบิกศูนย์หมดนะครับอะไร อะไรเบิกศูนย์อยู่เดือนหนึ่ง แสนแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทตอนเนี้ย นี่ครับเครื่องยนต์มันก็ยนต์สี่สูบคูโบต้านะครับเหมือนเดิมเลยรถสวยๆเลยนะครับเราอาจจะไม่ได้ล้าง ขัดยาฉีดพ่นน้ำมันอะไรให้มันดำนะครับผมให้ดูเดิมๆ คือชีวิตจริงในการใช้งานเราไม่ต้องพ่นน้ำยาอยู่แล้วนะครับพ่นน้ำยามันดูยากนะครับนี่ก็ดูเดิมๆไปนะครับ กาดนี่ก็เดิมนะครับกาดเดิมทุกอย่างเดิมโช้คฝากระโปรงใช้ได้นะ นี่โรตารี่ก็ใช้ได้หมด เก็บงานมีของเหลวคันนี้ก็เก็บหมดแล้วนะเครื่องเกียร์ก็เดิมหมดนะครับเครื่องเกียร์เดิมหมดไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับเครื่องเกียร์ นะครับเครื่องเกียร์เดิมไม่หอนนะคันหน้าเช็คเปิดเช็ค เปลี่ยนลูกปืนซีเพาตั้งเรียบร้อยนะครับคันหน้าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โอเคนะครับพาดูทรงรถกันนะครับ สวยนะคันนี้ป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณผ่อนเสร็จมีเก้าแสนอะผ่อนเสร็จมีเก้าแสน วันนี้ขายราคาเบาๆเลยสามแสนสี่หมื่น ห้าพันบาทราคาต่อรองได้นะครับลดหย่อนได้แล้วก็ราคานี้รวมค่าจะส่งฟรีถ่ายของเหลวเรียบร้อยรวมค่าเก็บงานเช็ค ให้ต่างๆให้นะครับแต่รถก็เป็นรถมือสองนะผ่านการใช้งานมาก็ไม่เยอะ ก็แต่รถก็มีตำหนิการใช้งานบ้างนะเรื่องยางสึกอะไรเงี้ยเบาะ เหล็กต่างๆอาจจะมีซีดบ้างนะครับรถใช้งานนะโอเคอย่างที่เหลือก็คือเครื่องเกียร์อะไรมันเดิมหมดนะครับเราไม่ได้รื้อไม่ได้ทำอะไร รถขับปกตินะครับโรตารี่ก็เป็นของตาช้างตรงรุ่นนะ โรตารี่สวยด้วยนะครับเนี่ยโรตารี่สวย ใบเปลี่ยนให้ใหม่อย่างที่บอกนะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปเราบ่อยๆหารถไถมือสองลองเข้ามาดูได้ครับผมขายราคาย่อมเยาย่อมเยาเลยครับสามแสนสี่หมื่นห้าพันนะรวมแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับราคาเสียวๆเลย นี่ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ดูทรงรอบสุดท้ายนะครับ ฝากระโปรงเวลาปิดก็ดึงลงมาได้เลยนะครับเป็นโชคอัพ แล้วก็มีการ์ดกันให้ด้วยนะ ห้าศูนย์ทุกคันมีการ์ดกันหมดเลยนะครับห้าศูนย์ทุกคันมีการ์ดกันหมดเลยสามแสนสี่หมื่นห้าพันใบมีหน้าโรตารี่นะครับสวัสดีครับ